ผมจะทิ้ง time stamp ไว้ให้ใน description สำหรับใครที่รีบเร่งรีบ
There was a battle, making contact with enemy.
ร้อนใจร้อนเราทำได้ ส่วนใครที่ไม่รีบผมแนะนำให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบ ที่จะไม่พลาดเทคนิคต่างๆ ที่ผมจะแทรกให้เรื่อยๆ ในคลิปนะครับผม
Marking our surroundings.
Enemy spotted.
I am taking fire. Down the hostile and let us go this way.
Mirage here to save the day.
Reloading. Taking a moment to recharge my... Beginning the attack here.
Recharge ready.
Marking us.
Getting shot at. I just gotta patch myself up.
This way, let's go.
Hang on. Shields are recharging.
Down the hostile and Scotty. Reloading. Let's go this way.
Throwing frag. Recharging shields. Yep.
Hostile close.
Very well. Giving my shield to recharge.
I downed the fire. Contact. Hostile right here.
I killed an enemy. Shots fired and they're hitting me.
Hostile right here.
Subject down. We are inside the next ring. Mirage here to save the
I stand harnessed.
มีใครรู้จักการ์ตูนเรื่องนี้บ้างไหมครับผม อยากรู้มากเลยนะฮะ ใครรู้จักก็คอมเมนต์กันมาคุยกันได้นะครับผมชอบมาก เอาละครับ เรามาอยู่กันกับ Bloodhound นะครับผม หลังจากที่ คลิปหลังจากที่ผลโหวตที่ผมทำโพลไปนานมาแล้วนะครับว่า หลังจากตัว Wraith อยากเห็นตัวอะไรกันนะฮะ ผลโหวตที่ได้มาแบบขาดลอยก็คือ Bloodhound นะครับผมรู้ว่ามีคนรอ Mirage เป็นจำนวนมากนะครับผมแต่ว่าผมจะลัดคิวให้ก็ไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวจะ กลายเป็นว่าผมเป็นคนแบบลำเอียงไปซะงั้นนะครับผมแบบไม่จริงใจนะฮะ ก็ <coughs> เอาเป็นว่าถ้าคลิปนี้ถึง 200 ไลค์เมื่อไหร่นะครับผมจะทำต่อให้เลยนะฮะ Mirage ปกติผมจะพักใช่ไหมครับพักแบบอาทิตย์หนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับอาทิตย์หนึ่งคลิปสอนคลิปหนึ่งแต่ว่าอันนี้จะเป็นกรณีพิเศษนะครับถ้าถึง200ไลค์เมื่อไหร่ผมจะทำต่อให้ทันทีเลยนะฮะเพราะว่า จะเป็นการแสดงว่ามีคนรอ Mirage อยู่จำนวนมากเลยนะครับผม สำหรับตัว Bloodhound นี้นะฮะก็เป็น สายสแกนสายบุกใช่ไหมครับ คนอาจจะคิดว่าบุกได้อย่างเดียวหรือเปล่านะฮะ จริงๆ Bloodhound เป็นสาย support ที่ดีมากตัวหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็สู้ด้วยตัวคนเดียวก็ได้หรือทีมก็ยิ่งดีนะครับ เขาจะมีเทคนิคการต่อสู้ยังไงบ้างเราไปดูกันได้เลยนะครับผมไปกันเลย Scan
Scanning the area.
โอเค เราก็เหมือนเดิมนะ มาอธิบายพื้นฐานกันแป๊บหนึ่งก่อนนะครับ แล้วค่อยไปดูกันแบบ Advanced นะฮะ เผื่อใครที่ยังไม่มั่นใจ skill จะได้ไม่ต้องไป นั่งอ่านข้อมูลกันนะฮะ ก็ดูต่อได้เลยนะครับ สำหรับ Passive ของ Bloodhound นะครับ ก็คือ Tracker นะครับผม Tracker ก็แปลว่าเหมือนกับ แกะรอยนะครับ เพราะว่า Bloodhound เป็นเหมือนนายพรานนั่นเองนะฮะ เขาบอกว่าศัตรูจะทิ้งเขาว่า ทิ้งคำใบ้ไว้ให้นะครับ ทิ้ง clues นะครับผมก็คือว่าเวลาที่เรา ถ้าสมมุติศัตรูเพิ่งเดินผ่านจุดนี้ไป หรือว่าเพิ่งกระโดดลงมาจุดนี้หรือได้รับบาดเจ็บนะฮะ Bloodhound จะสามารถดูได้เลยว่าไอคนเนี้ย หรือเพิ่งเดินผ่านไปจากจุดนี้กี่วินาทีแล้วนะครับผมแล้วก็คือเราสะกดรอยตามเขาไปได้เลยจนกว่าจะเจอเขาเลยนะครับ ประมาณนี้เลย คร่าวๆนะฮะ ส่วน Tactical นะครับ Eye of the All Father นะครับผมก็คือ ดวงตานะฮะ ดวงตาแห่งสรรพสิ่งนะครับผมก็คือว่า เขาจะสามารถ สแกนได้เป็นวงกว้างเลยนะฮะ แล้วก็เราจะ เห็นได้ว่ามีใครบ้างนะครับที่อยู่ในละแวกนี้นะฮะ เหมือนตอนที่ผมสไลด์ลงมาจากภูเขาเมื่อกี้นะครับ ที่ สแกนเห็นทั้งบอททั้ง 3 ตัวเลยนะครับผมก็จะทะลุกำแพงได้ด้วยนะครับ แล้วก็ Ultimate นะครับ Beast of the Hunt นะครับผม Beast of the Hunt ก็คือเขาบอกว่าแปลงร่างตัวเองให้กลายเป็น The Ultimate Hunter นะครับผมเป็นนักล่า ที่สมบูรณ์แบบนะฮะ นักล่าระดับ Ultimate นะครับผมก็คือว่า เราจะเปลี่ยนหน้าจอเราเป็นขาวดำนะครับผมแล้วก็ จะเห็นศัตรูเป็นสีแดงทั้งหมดนะ ก็คือง่ายต่อการ ยิงมากๆนะครับผมใช้ได้เลยนะฮะ เราไปดูแบบ Advanced กันเลยดีกว่านะครับ ผมอยากถามนิดนึงนะว่าเวลาที่ผมโชว์คลิป gameplay อะไรพวกเนี้ย ทุกคนอยากให้ผมแบบ ยังไงอะ แบบอยากให้ผม เห็นมือด้วยไหมแบบเห็นมือตอนเล่นหรือว่า อยากแบบ gameplay แบบนี้ก็โอเคแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเห็นมือนี้ผมต้องถ่าย 2 เครื่อง แล้วก็ ผมก็ไม่ได้มี กล้องดีๆด้วยสิฮะ ก็ได้ประมาณนี้แหละครับ แต่ว่าถ้าอยากเห็นเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ ก็คอมเมนต์กันมาได้นะ ก็ไปต่อกันเลยที่ Skill Advance นะครับ Passive Tracker นะครับผมก็คืออย่างที่บอกเมื่อกี้ก็คือว่าเราจะเห็น ร่องรอย เขาเรียกว่าร่องรอยการกระทำของศัตรูนะครับผมก็คือว่าตอนที่เราเดินไปเราก็จะเห็นแบบ เป็นจุดๆแดงๆเลยเขียนว่ากี่วิแล้วอะไรอย่างนี้นะฮะแล้วเราก็จะจิ้มบอกเพื่อนได้นะครับอย่างเช่น เวลาที่มีคน zipline มาจุดนี้นะฮะมันก็จะ ขึ้นเป็นรูปแบบเส้นนะครับว่าเราก็กดบอกเพื่อนว่าเพิ่งมีคน zipline มาจุดนี้หรือว่า ถ้าเป็นรูปหัวใจมันก็จะมีบอกว่าเหมือนกับ มีคนบาดเจ็บอยู่ตรงนี้นะครับเพิ่งบาดเจ็บจากที่นี่หรือว่าที่นี่เพิ่งมีการต่อสู้หรือมีคนเพิ่งมาหรือมีคนเพิ่งโดดลงจุดนี้
Marking our surroundings. We may use this jump pad here. Someone traveled through here.
Sí, por favor.
อะไรประมาณนี้นะฮะหรือมีคนเพิ่งตายนะครับแล้วก็จะบอกเป็นวิด้วยนะว่าเขาผ่านไปกี่วิแล้วนะครับผมไม่แน่ใจนะว่า กี่วิมันถึงจะไม่โชว์นะให้ผมเดาน่าจะสัก90วินะเพราะผมยังเห็นแบบเกิน60วิอยู่เลยนะครับบางทีนะ ไม่ชัวร์นะฮะแต่ก็ประมาณนี้แหละครับผม ไม่ต้องรู้เป๊ะๆก็ได้นะครับจุดไออันนี้นะเพราะว่าถ้ามันผ่านไปนานแล้วเราก็มันก็ไม่จำเป็นแล้วใช่ไหมฮะเพราะว่าเขาหายไปแล้วนะครับผม และ Passive กับ Ultimate นี่ยังมีเทคนิค ที่เป็นความสำคัญความจำเป็นหลังจากรู้เรื่อง Ultimate อีกนะครับผมก็ถ้าอยากรู้ต่อก็ดูกันจนให้ถึง Ultimate เลยนะฮะ ก็ Passive เขาก็จะมีอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเป็นหน่วย Recon นะครับผม Recon นะครับ Recon ก็คือเหมือนกับ Pathfinder เหมือนกับ Crypto นะครับเหมือนกับ Valkyrie Recon หน่วยสำรวจนะฮะว่า จะสามารถใช้ Survey Beacon สแกนวงถัดๆไปได้นะครับประมาณนี้เลยแล้วก็สำหรับ เทคนิคตัว Passive นะครับมันก็จะไม่มีอะไรมากนะฮะ ก็พยายามดู ก็คือว่าเวลาเราวิ่งมันจะเป็นเขาเรียกว่ามันจะเห็นเป็น ไอ้คำใบ้อะเป็นทอดๆไปเลยนะฮะเป็นสายตรงไปเลยนะครับ ว่าเขาเลี้ยวทางไหนอะไรถ้าเราจะไล่ล่าศัตรูเราก็วิ่งตามนั้นไปก็ได้นะครับแล้วก็จิ้มบอกเพื่อนเป็นระยะ ก็ได้นะครับผม
Por favor.
New kill leader appointed.
There's a new kill leader, and it isn't me.
Moving for the attack here.
I'll go with you.
Marking our surroundings.
ผมแนะนำว่าให้จิ้มเฉพาะไออันที่เหมือนกับว่าที่ไม่ใช่รูปเท้าปกตินะเพราะเท้าปกติมันจะเหมือนกับการที่เราจิ้มอย่างเงี้ย
Someone's been here.
เขาจะพูดเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเราจิ้มสัญลักษณ์อื่นมันก็จะบอกว่าเขาบาดเจ็บอยู่อะไรเงี้ยมันจะพูดไม่เหมือนกันเพื่อนก็จะรู้ว่าอ๋อเรากำลัง ไล่ล่าไอ้ศัตรูคนนี้อยู่นะครับ
All Father, give me sight. There was a battle here.
Very well.
Enemy over there.
Subject spotted.
อยู่นะครับผมเราสะกดรอยตามอยู่นะฮะบางทีเขาอาจจะเดินไปแล้วแล้วเขาก็หยุดฮิวแล้วก็จะเจอเขานะครับผมจะเป็นประมาณนี้เลยเพราะว่า Bloodhound เป็นคล้ายๆกับนายพรานล่าสัตว์นะครับ Hunt นะครับผม ไปต่อกันที่ Tactical นะครับ Eye of the All Father นะครับผมดวงตาแห่งสรรพสิ่งทั้งปวงนะฮะ ก็คือว่าเขาบอกเราจะ สแกนแล้วก็เปิดเผยที่อยู่ของศัตรู ชั่วขณะหนึ่งนะครับ ในถ้าแบบ basic จะเป็นประมาณนี้ก็กดใช้ skill เลย
Marking our surroundings.
นี่เห็นไหม เห็นไหมมันจะเห็นระยะหนึ่ง มันมีคนมาโยนอะไรตรงนี้ด้วยนะ
Might be something good this way.
ก็คือถ้ามีคนอื่นโยนในห้องซ้อมเราจะเห็นด้วยนะฮะในผมทักทายเขาหน่อยดีกว่า
A token to remember this moment.
นี่ก็คือว่าไอ ความพิเศษของอันนี้มันสแกนทะลุกำแพงได้นะครับผมน่าจะรู้กัน อยู่แล้วนะฮะแบบนี้ เห็นไหมมันเห็นแบบ wall hack อย่างเงี้ย แบบนี้เลย ซึ่ง มันมีประโยชน์อย่างมากนะครับในการเข้า fight หรือว่าการที่เราจะหลบ หลีกจากศัตรูนะครับผมแล้วก็ ถ้าใคร main ไอโหมด Arena นะเพราะว่าโหมด rank กำลังจะมานะครับของ Arena นะครับผมใครชอบโหมดนั้น อ๋อเขาโยนตอบผมแล้ว อุ้ย โอเคครับเราไม่ต้องสนใจนะฮะ
Survival of the fittest.
ก็คือว่าถ้าใคร main โหมด Arena นะครับ ไอตัว Tactical เนี้ยมันสำคัญมากนะฮะก็คือเวลาที่เรามันใช้สามารถใช้กับ แบบวิ่งสแกนแล้วก็
Scanning the area.
รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนเราก็อ้อมหลัง ไปเปิดเขาได้เลยนะครับผมเวลาเราสแกนถ้าเราดูดีๆนะ เราแทบจะดูได้ด้วยนะว่าเขาหันหน้าไปทางไหนนะเนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมมาหลบอยู่หลังก้อนหินนี้เห็นไหมเขาหันหลังนะเดี๋ยวผมสแกนให้ดู เห็นไหมเราเห็นว่าเขาหันหลังไอ้นี่หันข้างครับไอ้นั่นหันข้าง ก็คือเอาเป็นว่าเทคนิคนะฮะของอันเนี้ย สังเกตว่าเขาหันด้านไหนนะครับไม่ใช่สังเกตแต่ว่าเขาอยู่ตรงนี้เราให้สังเกตการถือปืนของเขาด้วยนะว่าเขาหันไปด้านไหนเราจะได้อ้อมหลังได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราเล่นแรงสูงหน่อยนะครับผมเวลาที่สแกนเสร็จแล้วอะ <coughs> ให้ระวังด้วยนะเป็นข้อควรระวังนะครับว่าพอเวลาเราสแกนปุ๊บเขาจะรู้นะว่าเราอยู่ตรงไหนเพราะว่าการที่แสงมันวาร์ปออกมาจากจุดนั้นเขาก็จะรู้ว่าเราอยู่ที่นี้เวลาเราสแกนเสร็จผมแนะนำสแกนแล้วรีบเปลี่ยนจุดนะครับแต่การเปลี่ยนจุดนั้นผมแนะนำให้เป็นการเดินแบบอย่างนี้ เดิน คือถ้าใครตั้ง auto ไว้อะถ้าคุณกดสุดมันก็จะวิ่งใช่ไหมก็คือให้เดินอย่างนี้ ไม่งั้นก็ก้มก็ได้นะ จะได้ไม่มีเสียงนะครับผมใน rank สูงๆเขาจะจับเสียงออกนะว่ามาจากด้านไหน เพราะว่าพวกนี้ส่วนใหญ่เขาใช้หูฟังแพงๆกันนะฮะ มี sound card มี interface นะครับ audio interface เต็มที่จัดเต็มกันไปเลยนะครับ ยิ่งสาย PC นี่เต็มมากนะฮะ พวกอุปกรณ์ทั้งหลายนะครับผมก็แนะนำเป็นการย่องเข้าไปนะครับ หลังจากที่เราสแกนเขาแล้วนะครับผมเพื่อประสิทธิภาพที่ดีแล้วก็ การที่จะไม่โดนรุมนะฮะ แต่ถ้าใครมีทีมก็คือคนหนึ่งสแกนแล้วย่องที่เหลือก็วิ่งผ่าเข้าไปก็ได้นะครับผมก็เป็นการหลอกล่อนะครับ แต่อันนั้นต้องมีทีมนะ แต่ผมส่วนใหญ่เล่นโซโล่นะครับผม ก็คือแล้วก็เทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับ ในการที่ถ้าไม่ได้ กะจะไป stealth เขานะฮะ ก็คือสแกนแล้วปุ๊บรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนอย่างนี้ใช่ไหม
Marking our surroundings.
แทนที่เราจะเข้าไปใกล้ๆแล้วหามุมสูง หามุมสูง หามุมสูงนี้นะฮะ คอยหลอยเขาก็ได้นะครับ ก็คือว่าเราเป็นมุม support อย่างนี้ เป็นมุม support ให้เพื่อน แต่ว่าเพื่อนอ่ะบุกเข้าไปแล้วนะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับผม skin นี้สวยจริงๆ ว้าว เราไปต่อกันที่ Ultimate นะครับ Beast of the Hunt นะครับผม Beast of the Hunt ก็คือว่าหลังจากที่เราใช้ไปนะฮะ หน้าจอเราจะกลายเป็น เปลี่ยนเป็นขาวดำทั้งหมดนะครับ แล้วศัตรูก็จะไฮไลท์เป็นสีแดงนะฮะ เป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับในการ ทั้งที่การแบบค้นหาศัตรูหรือว่าการบุกนะครับผม เอาอย่างแรกก่อนเลยนะฮะ Beast of the Hunt นะครับ ถ้าเราอยากเจอศัตรูจริงๆ แบบว่า ไม่อยากรอนะ แบบอยาก fight แล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แบบทนไม่ไหวแล้วนะฮะ ผมแนะนำว่าให้ใช้ Beast of the Hunt อย่างงี้
Trust in the All-Father.
ปั๊บ แล้วก็ขึ้นไป เห็นไหมตอนแบบขึ้นลูกโป่งเห็นไหมฮะ ขึ้นลูกโป่งปุ๊บ เราก็จะเห็นนี่เลย เห็นไหมเห็นจุดสีแดงไหมเออ เราก็จะรู้ว่าศัตรูอยู่ไหน แล้วก็จิ้มบอกเพื่อนได้เลยนะครับผม
Let's go this way. In the All-Father. Scanning. Observing this spot over here.
Woohoo, that's got a kick!
Hostile over there.
See?
Enemy spotted.
I hear you. I saw someone, and I don't think they're selling cookies.
แล้วก็ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของ Beast of the Hunt นะครับ ก็คือเราจะวิ่งเร็วด้วย เห็นไหมวิ่งเร็วขึ้นเยอะเลยนะฮะ สไตล์คล้ายๆกับใครเคยเล่นโหมดฮาโลวีนของ Apex ไหมที่เราเป็นซอมบี้ไอเป็นเหมือนกับ ตัว Ulti Revenant นะครับ เราจะวิ่งเร็วอย่างนี้นะฮะ ประมาณนั้นเลยวิ่งวิ่งเร็วขึ้น ใช้หนีวงก็ได้นะครับ ใช้หนีวงใช้หาศัตรู นะฮะเพราะมันจะขึ้นเป็นสีแดง ping ให้เพื่อนก็ได้ นะครับหรือเล่นเป็นสาย support แบบอยู่ข้างบนนะครับแล้วก็จิ้มบอกเพื่อนว่ามันอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ อะไรอย่างนี้นะครับคล้ายๆโดรนคริปโตแบบอัปเกรดนะครับผมแล้วใครที่ยังไม่รู้นะครับ ของไอ้ Ultimate นี่ก็คือการเก็บ Ultimate Accelerant นะครับผม คือไม่จำเป็นต้องเปิดกระเป๋าไปใช้นะฮะก็คือเป็นกดปุ่ม Ultimate นะคุณตั้งไว้แบบไหนนะครับกดปุ่ม Ultimate แล้วมันจะใช้ให้เลยนะครับผมก็คือ ตัวที่ใช้ Ultimate จ๋าๆแบบใช้บ่อยมากอย่าง Bloodhound ควรจะเก็บแล้วใช้เลยนะครับผม อะไรอย่างนี้นะฮะมันก็จะใช้ได้เรื่อยๆนะครับผมถ้าใครมีก็จิ้มให้เพื่อนด้วยนะฮะ นี่แล้วก็ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของ Ultimate นะครับนี่เลย
Trust in the All-Father.
เวลาสแกน นี่เห็นไหมมันจะเหลือแค่ 6 วิเท่านั้นนะฮะ7วิเท่านั้น7วิ6วิก็คือสแกนได้รัวๆนะครับ แล้วก็เห็นไหมเวลา Beast of the Hunt ตรง
Bless me with sight.
เห็นไหมพอสแกนแล้วมันจะขึ้นว่ามีกี่คนนะฮะอันนี้ด้วยแล้วก็เวลา Beast of the Hunt มันจะลดลงเรื่อยๆใช่ไหมฮะแต่ว่า วันนี้มันไม่นับนะแต่ว่าถ้าเรา down ศัตรูได้เวลาเราจะเพิ่มขึ้นนะครับผมรู้สึกจะเพิ่มขึ้นให้5วินะต่อการ down 1คนนะต่อการทำให้เขาล้ม1คนวิเราก็จะเพิ่ม5วินะครับเป็นการเหมือนกับ killing spree นะครับผม เหมือนเป็นเกมเหมือนพวกเกมพวก ฆ่าได้ต่อ combo ฆ่าได้ต่อพลังอะไรเงี้ยครับเหมือนเป็นการเหมือน combo เพลงอะไรเงี้ยเหมือน Guitar Hero อะไรพวกนี้นะครับที่เล่นโน้ตไม่ผิดแล้ว combo เรายังอยู่อันนี้ก็เหมือนกันนะฮะฆ่าคน ตอนในช่วง Ultimate ปุ๊บเรา down เขา Ultimate เราเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้นะ ก็ Ultimate สามารถใช้ได้หลายแบบนะครับ เอ้ยไม่ใช่ ใช้ support เพื่อนใช้อยู่บนฟ้าดูศัตรูใช้ไล่ล่าศัตรูใช้หนีออกจากวงใช้สแกนบอกตำแหน่งเพื่อนรัวๆก็ได้นะเหมือนกับเราวิ่งวนศัตรูแล้วสแกนให้เพื่อนอะไรเงี้ยแล้วพอเพื่อนตกแล้วพอศัตรูเขาหันหลังเมื่อไหร่เราก็ดูทิศทาง ดูทิศทางปืนของเขาหันไปทางไหนนะครับพอเขาเล็งเพื่อนเราก็พุ่งออกไปเลยนะเหมือนกับ เราวิ่งวนเขาจะมาวิ่งวนหลังตึกแล้วพอเห็นเขาเล็งเพื่อนเราเมื่อไหร่เราก็ซ้อนเลยนะครับนี่จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับตัวเท้าตัวนี้นะครับผม เรามาถึงช่วงสุดท้ายท้ายสุดของคลิปกันแล้วนะครับผมจะเป็นช่วงใหม่นะฮะช่วงที่ผมมาบอกทริคนะครับผมที่จำเป็นมากๆในการ ใช้ของแต่ละตัวนะครับที่ผมจะไม่ใส่ให้ใน time stamp ตรงหน้าคลิปนะฮะก็คือใครดูมาถึงจุดนี้แล้วก็ เอาไปเลยนะครับผม ก็คือว่า <coughs> จากที่เห็นนี้นะครับผมเห็นไหมเวลาที่เราเดินไปมันจะขึ้นไอตัว mark ใช่ไหม passive ของเราที่บอกว่ามีใครทำอะไรอยู่ยังไงบ้างนะครับจุดนี้ แล้วก็ถ้าสังเกตดีๆนะจะเห็นว่าถ้าเราไม่ใช้ ulti ไอ้ mark เนี่ยมันจะเห็นเฉพาะโซนที่อยู่ข้างหน้าเรานะครับโซน เหมือนกับห่างได้แค่เมตร2เมตรนะฮะที่เราจะเห็นนะครับแต่ว่า ถ้า พอเป็น ulti นั้นเราจะเห็นยาวเลยนะครับเดี๋ยวผมย้อนคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะไปดูกันเลยครับ เห็นไหมครับผมไอตอนนี้คืออยู่ใน ulti นะ เห็นไหมเวลาเราลงถึงพื้นนะเห็นไหมฮะ ระยะของ passive เราจะเขาเรียกว่าขยายขึ้นเหมือนมาอัปเกรดเพิ่มขึ้นให้เรานะครับ เห็นไหมเห็นยาวเลยนะ เห็นถึงตึกนู่นเลยนะครับผมความแตกต่างจะเป็นประมาณนี้นะฮะ แล้วก็จะมีอีกอย่างนึงด้วยนะครับ ในไอความพิเศษของ Ultimate อันนี้นะครับ ก็คือว่าเราจะเห็นเป็นรอยเท้าด้วยนะฮะ ถ้าเราอยู่ใกล้ศัตรูภายใน 1 เมตร 2 เมตร เราจะเห็นเป็น รอยเท้าว่าเขาวิ่งเข้าประตูไหนอย่างนี้เลยนะครับผมแบบนี้เลยนะฮะ คือจำเป็นสุดๆเลยนะครับ ส่วนใหญ่คนเล่นไม่ค่อยได้สังเกตกันนะครับ ถ้าเล่น Bloodhound นะ ให้สังเกตพื้นบ่อยๆนะครับ ตัวนี้นะ จุดเด็ดจะอยู่ที่ตรงนั้นนะครับผม ก็ถ้าอยากให้ผมทำคลิปไหนอย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้านล่างด้วยนะครับผม ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กด subscribe เลยนะครับสำหรับวันนี้เจอ โมซัมบิกครับ เจอกันครับ แล้วก็ถ้าใครชอบพวก figure นะครับต่างๆ นานานะผม มีช่องใหม่นะฮะที่ แกะของเล่นแบบว่า unbox แล้วก็มา showcase กันให้ดูนะครับ ว่าของเล่นนี้มันดีหรือเปล่านะคะอันนี้ก็เป็นผมแกะเองหมดเลยนะครับผมส่วนใหญ่ก็ซื้อในประเทศไทยนี่แหละครับผม ก็คือเราจะมาดูกันว่ามันน่าซื้อไหมมันยังไงไหมนะครับผมลองไปดูกันได้นะ ว่าสนใจหรือเปล่านะครับ คลิปมีให้เรื่อยๆเลยนะครับผมเจอกันฮะ